สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพจะมาแกะกล่อง แล้วก็รีวิวกับหูฟัง TOZO AeroSound เป็นหูฟัง In-Ear รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ TOZO นะครับผมตัวนี้สเปคบอกเลยว่ากับงบ rate ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับเจ้าตัว TOZO AeroSound ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาถือว่าคุ้มจริง เป็นหูฟัง In-Ear ที่สามารถใช้งานผมตัวนี้ถึง สิบสี่ ชั่วโมงต่อการชาร์จครับ ซึ่งสเปคกับราคาบอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้มาพร้อมกับตัวเทคโนโลยีของตัว เอ เอ็น ซี ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง ลบ สี่สิบห้า เดซิเบลครับผมบอกเลยว่าตัวนี้สเปคสับพีถือว่าสุดจริง คือมันใช้งานสับพีนะ คือเป็นหูฟังที่น่าใช้งานมาก จากเดิมพี่ใช้หูฟังของ TOZO มาหลายรุ่นครับ เป็นหูฟังที่สับพีนะ รู้สึกว่ามันคุ้มค่า คุ้มราคามาก กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก ได้ด้วยผมตัวนี้สับพีรู้สึกว่าเพียงพอ สามารถใช้งานกับแอป TOZO ผมได้ด้วยนะผมตัวนี้มีการปรับตัว Equalizer Preset ให้ถึง สามสิบสอง รูปแบบ ถือว่าสเปคกับราคาบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ แล้วก็สามารถ custom ตัว อี คิว หรือว่า custom Equalizer ได้ด้วย ซึ่งปรับเสียงได้ในแอป ซึ่งเอาตรงนะสับพีรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้น่าใช้งานมาก พี่ชอบผมตัวนี้ มีทั้ง เอ เอ็น ซี แล้วผมตัวนี้แล้วก็มี อี เอ็น ซี ด้วย ซึ่งมันมี สอง ฟังก์ชันเลย ซึ่งในการตัดเสียงบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าคุ้มจริงครับ โคตร work กับผมตัวนี้มี Active ด้วยครับผมบอกเลยว่า Active ในตัว เอ เอ็น ซี สับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับผมในการใช้งานตัวนี้ครับ ซึ่งคือไมค์สามตัวนี่ครับ อี เอ็น ซี ผมในการตัดตัวเสียงรบกวนภายนอกให้กับหูฟังตัวนี้บอกเลยว่าคือมันสุดยอดจริงครับ นี่ครับ เห็นไหมว่าสามารถผมตัดเสียงรบกวนได้ผมตัวนี้ สี่สิบห้า เดซิเบลครับ เนี่ยสุดยอดมากครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ เป็นตัวไฮบริดด้วยผมตัวนี้ในการเป็นตัว เอ็น เอฟ ซี ครับผมตัวนี้เฮ้ยมันโอเคมากครับ แล้วก็มีตัว แอล อี ดี ครับผมหน้าจอที่แสดงผลแบตเตอรี่ในการเชื่อมต่อนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่หูฟังเป็นตัว Dynamic กับผม driver อยู่ที่ สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มี game mode นะผมให้เราด้วย ถือว่าสุดจริงครับ ในกล่องก็จะแถมพวกตัวจุกยางให้เรานะครับผมตัวนี้พี่ครับผมจะขอแกะกล่องเลยนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะผมตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นแบบว่านี่ครับแอปพลิเคชันของตัวนี่ครับ App Store หรือว่า Google Play ครับ แล้วก็แอปต่างๆครับ ตัวนี้มีการ support ในการใช้งานสัพพีนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ นี่ครับ ออกมาเลยครับผมง่ายๆผมในการแกะเนาะเฮ้ย packaging ดีมากอะรู้สึกว่า packaging มันดูแบบดูมีพรีเมียมมากครับ ในการวางตำแหน่งสัพพีรู้สึกว่าเพียงพอมากครับ อันนี้ผมจุกยางผมให้เราสะใจมาก มีทุกขนาดเลยครับซึ่งแบรนด์ TOZO ทำมาดีมากครับ ชื่นชมเลยว่า TOZO ทำมาดีจริงครับตัวนี้ครับพี่ผมจะขอเอาตัวหูฟังออกเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมขอแกะเลย นี่อึ๊บนี่ครับเราแกะผมแกะออกปึ๊บแบบนี้นี่ครับผมซึ่งอุปกรณ์ในกล่องนะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมให้เราเรียบร้อยครับผม ซึ่งเอาตรงนะเป็นอุปกรณ์ที่สับพีนะ เพียงพอมากครับนี่ครับสายชาร์จผม Type A to Type C ให้เราครับ เพราะว่าตัวนี้ support เป็น Type A หรือผมเราสามารถเอาตัวสายชาร์จ Type A ทั่วไปในการชาร์จก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้ถือว่า TOZO ทำตัวแบตเตอรี่ในการออกแบบของตัวนี้ได้อย่าง work มากครับ หน้าจอผมตัวนี้ติดฟิล์มมาแล้วผมนี่ครับเราจะลอกออกหรือว่าเราจะติดไว้ก็ได้ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ TOZO พี่รู้สึกว่าในการออกแบบมันสวยจริงครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ครับมีปุ่มด้วยผมในการเชื่อมต่อผมตัวนี้นะครับปุ่มในการรู้ว่าเฮ้ยแบตตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในการเชื่อมต่อครับนี่ครับเรานี่ออกได้ผมตัวนี้นี่ปึ๊บ เอาผมออกเลยนี่ครับเอาออกครับผมซึ่งเป็นหูฟังที่สับพีนะรู้สึกว่า in-ear ตัวนี้มันเป็นหูฟังที่ดีไซน์อ่ะมันสวยจริงนะครับเฮ้ยดีไซน์อย่างสวยอ่ะตัวนี้บอกเลยว่าดีไซน์สับพีนะรู้สึกว่ามันสวยครับ สวยๆเอาตรงๆว่าสวยครับ เป็นหูฟังที่น่าใช้งานมากครับมีแม่เหล็กในการดูดด้วยสับพีถือว่าเพียงพอมากคุ้มมากครับผมกับงบ rate ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับน้ำหนักผมของตัวเคสชาร์จมันอยู่ที่ สี่สิบสาม กรัมรวมกับน้ำหนักหูฟังครับถือว่าเบาผมตัวนี้แต่หูฟังผมแต่ละข้างอยู่ที่ สี่จุดห้า กรัมสับพีถือว่าเบาครับผมตัวนี้แล้วผมตัวนี้มีไมค์ข้างละ สาม ตัวครับบวกกับตัว อี เอ็น ซี ด้วยซึ่งฟังก์ชันนี้บอกเลยว่าให้มามีไมค์สามตัว คือข้างนี้สามข้างนี้สามครับถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากครับโคตรดีอ่ะเอาตรงว่าดีมากครับนี่ครับหน้าจอก็จะบอกว่าแบตครับผมของหูฟังแต่ละข้างแบตเท่าไหร่นะผมตัวนี้ซึ่งหน้าจอ แอล อี ดี ครับผมตัวนี้แบบเออภาษาพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ นี่ work work ครับผมสับพีถือว่า work มาก ไมค์ให้มาเยอะมากครับเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ผมตัวนี้นะครับแถมประกันศูนย์ไทยมา สิบสอง เดือนด้วยใช้สบายหายห่วงครับพี่ขอทำการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อบอกเลยว่าเชื่อมต่อง่ายมากกับตัวบลูทูธของโทรศัพท์มือถือครับนี่ครับผมฟังก์ชันของหน้าจอผมที่แสดงออกมานี่ครับผมหากพียังไม่ได้เชื่อมต่อกับแอปนะหูฟังก็สามารถแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ผมได้ด้วยก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับพี่จะขอเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันของเจ้าตัว TOZO เลยนะครับ นี่ครับผมในการเชื่อมต่อกับแอปผมครั้งแรกเรากดบวกครับในการเพิ่มตัว device อุปกรณ์นะผมจากเดิมพีใช้เจ้าตัวนี่ครับ TOZO ยี่ห้อนี้ถือว่าดีมากอันนี้ก็ดีผมที่พีใช้งานอยู่นะครับผมบวกเพิ่มครับนี่ครับบลูทูธก็จะ connect ครับผมหาหูฟังนี่ครับเจอแล้ว TOZO ครับผม AeroSound ครับค้นหาเลย ก็จะ connect ครับนี่ครับเห็นหูฟังผมตัวนี้เห็นแล้วนี่ถือว่าสุดมากครับครับฟังก์ชันผมให้เราครบเลยครับผมในการครับ custom ได้ผมตัวนี้ซึ่งดีมากผมสามารถ custom Equalizer ด้วยผมตัวนี้ครับซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมากครับโอ้สุดยอดมากดูว่าผม option คือมันเยอะมากตัว Equalizer ในการปรับนะผมตัวนี้มีตัว Equalizer Zone ด้วย ปรับได้เยอะผมเยอะมากมี Bass Plus นะผมตัวนี้ด้วยถือว่าสพีเพียงพอมากครับโอ้ option ครบมาเลยอะ พีชอบมากอะโหฟังก์ชันตัว Equalizer ในการปรับเยอะมากเลยครับผมตัวนี้ ดูครับ คือมันเยอะจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ นี่นี่ครับแล้วก็บอกว่า L กับ R เปอร์เซ็นต์แบตของหูฟังเท่าไหร่ผมตัวนี้บอกครับผมเปิดฟังก์ชันตัวนี่ครับฟังก์ชันตัวนี้ก็เปิดให้เราครบผมตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันตัวนี้สำหรับพีเปิดได้ดีมากครับตัว เอ เอ็น ซี ครับปิดเปิดได้ผมตัวนี้นี่ครับเยอะแยะมากมายเลยนี่ฟังก์ชันโคตรสุดอะเป็นฟังที่สเปคบอกเลยว่าสุดยอดมากโคตรสุดนะครับบอกเลยว่าสุดยอดจริงไม่อวยครับรวมว่าพี่ฟังเพลงกับตัวนี้จะเป็นไงบ้างนะครับพี่ขอไปฟังนะครับผมก่อนนะครับว่ามันเป็นไงเนาะหลังจากที่พี่ไปฟังเพลงกับเจ้าหูฟังตัวนี้มาครับบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะหูเสียงอย่างแจ่มครับที่ผมสามารถฟังเสียงได้ถึง สิบสี่ ชั่วโมงกับความดัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปิดตัว เอ เอ็น ซี แต่ถ้าพี่ผมเปิดตัว เอ เอ็น ซี ก็สามารถฟังได้ถึง แปด ชั่วโมงครับคือรวมเคสชาร์จด้วยสามารถใช้ยาวถึง ห้าสิบห้า ชั่วโมงครับหูฟังบอกเลยว่าดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับหูโคตรสวยผมหูฟังอ่ะซึ่งเอาตรงนั้นเป็นฟังก์ชันที่พีชอบมากครับพี่ผมจะขอพูดว่าเฮ้ยในการใช้งานมามันจะเป็นไงบ้างเนาะในเรื่องแนวเสียงครับย่างเสียงเบสครับบอกเลยว่าเสียงเบสแบบพอดีมากมีความกระชับค่อนข้างดีผมทำออกมาบอกเลยว่าไม่บวมไม่เบลอผมตัวนี้มีเสียงที่ dynamic กำลังดีมากครับเสียงบอกเลยว่าเสียงเบสคือมันโอเคมากครับซึ่งพีฟังมาโดยรวมบอกเลยว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากตัดเสียงคือดีจริงครับเสียงเบสมาเป็นรูปเลยผมตัวนี้สับพีนะถือว่าย่างเสียงนี้ถือว่าดีมากครับเสียงกลางครับเสียงกลางจะออกไปทางสว่างผมไม่อับเสียงร้องจะอยู่ตำแหน่งที่กำลังดีมากครับผมตัวนี้นำหน้า เครื่องดนตรีมาพอสมควรครับทำให้ฟังเสียงย่างเสียงนี้ถือว่าดีมาก เสียงกลางบอกเลยว่าฟังสบายหายห่วงครับ ฟังเสียงที่มีความชัดเจนดีครับผมตัวนี้สับพีนะ อยู่ที่ระดับที่ เสียงอ่ะ เสียงกลางอ่ะถือว่าดีมากครับ ฟังได้ง่ายสบายสพีถือว่าเพียงพอครับ ย่างเสียงแหลมครับ เสียงแหลมจะมีความสว่างประมาณหนึ่งผม เก็บเนื้อเสียงละเอียด ของเสียงเล็กน้อย คือเก็บได้ดีมากครับผมเสียงแหลมสับพีถือว่าดีมาก ปลายเสียงของนักร้องผมจะมีเสียงที่กระชับและฟังได้ผมตัวนี้ไม่บาดหูครับ ฟังได้สบายหายห่วงครับสับพีบอกเลยว่าสบายมากสับเสียงแหลมครับ เวทีและมิติเสียงผมสับพีรู้สึกว่าตัวนี้ผมคือมันเป็นหูฟังที่ค่อนข้างเสียงสับพีนะ ฟังได้ง่ายอยู่ในเสียงที่มีระนาบเดียวกันครับ เสียงร้องจะนำออกมาประมาณหนึ่งทำให้เวลาฟังเสียงเวทีของเสียงนะสับพีนะ รู้สึกว่ามันพอดีแล้วมันกลมกล่อมเสียงตื้นเสียงลึกคือสับพีนะ เก็บเนื้อเสียงคือดีจริงครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้บอกเลยว่าใช้งานคือดีจริงครับ ไม่อวยผมแล้วก็นี่ครับสามารถแตะ stop แล้วก็กดเพลงถัดไปแล้วก็เพลงก่อนหน้านี้ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้ผมได้ด้วย ซึ่งเอาตรงนะพี่ชอบมากครับ เป็นฟังก์ชันที่พี่รู้สึกว่าใช้งานโคตรดี หูฟังตัวนี้บอกเลยว่า work มาก ปรับ Equalizer ก็ง่ายกับมือถือครับ ตัวนี้ออปชันครบใช้งานดี พี่ให้เป็นหูฟังที่ in-ear ที่โคตรคุ้มออปชันทุกอย่างครบจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะผมสำหรับเจ้าตัว TOZO AeroSound ตัวนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากจาก พีเพ เองครับ